สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผม รู้สึกดูแลทีมกันในช่องบัง 303 Gamer นะฮะวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆในเกม Minecraft ผมนะวันนี้ก็จะเป็นการแจก add-on นั่นเองซึ่ง add-on ในวันนี้เนี่ยเราสามารถแปลงเป็นสิ่งมีชีวิตใน Minecraft เนี่ยได้หลายตัวมากๆเลยผมนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมาตั้งนานแล้วหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยก็มีหลายตัวมากนะผมที่สามารถแปลงได้เนาะก็ที่เผื่อท่านผู้ชมจะเอา add-on แบบไว้แกล้งเพื่อนหรือว่าไว้เล่นกันแบบสนุกๆเนาะสามารถแปลงเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆในเกม Minecraft ได้ผมนะพวก monster อะไรอย่างงี้ก็แปลงได้เหมือนกันเนาะอ่ะโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันดีกว่าว่า add-on เนี่ยใช้ยังไงนะผมนะอ่ะโอเคเราไปดูกันเลยโอเคครับสำหรับวิธีการแรกในการเริ่มทำการใช้ add-on เนี่ยก็ให้ทำการท่านผู้ชมไปทำการลง add-on กันให้เรียบร้อยก่อนเนาะโดยตัว add-on เนี่ยผมได้ทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปก็ไปทำการกดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยเลยส่วนคลิปวิดีโอสอนลง add-on เนี่ยผมก็ทิ้งไว้ให้แล้วด้วยสำหรับคนที่ลง add-on ไม่เป็นก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับวิธีการลง add-on เนาะ ก็คือก่อนที่จะใช้ add-on ได้เนี่ยเราต้องลง add-on เข้ามาในเกม Minecraft ก่อนเนาะเป็นตัวเสริมเข้ามาเราก็สามารถใช้ add-on นี้ได้แล้วเราก็สามารถแปลงเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆในเกม Minecraft ได้เนาะอ่ะโอเคก็ขั้นแรกท่านผู้ชมไปที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปแล้วก็กดดาวน์โหลด add-on แล้วก็ลง add-on ตามคลิปที่ผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะฮะ โอเคพอท่านผู้ชมทำการโหลด add-on มาเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ทำการไปดูวิธีการใส่ add-on เข้าไปใน map กันดีกว่าฮะก็ผมก็จะสร้างเป็น create world ใหม่ให้ดูแล้วกันเนาะว่าตั้งค่ายังไงโอเคก็ทำการกด create new world ไปเลย โอเคครับหลังจากนั้นก็ทำการผมทำการปรับเป็นโหมด creative แล้วกันเนาะเพื่อความง่ายในการสาธิตนะครับส่วน world เราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้เนาะ โอเคผมก็ตั้งว่า test add-on แบบนี้แล้วกันเนาะอ่ะโอเคก็โหมดจะเอา normal เอา hard แล้วก็ตั้งไปเนาะอ่ะโอเคส่วนวิธีการที่เราจะใส่ add-on เนี่ยตั้งค่าด้านบนพวกนี้เป็นตั้งค่าธรรมดาเนาะใครจะตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้เนาะอ่ะโอเคทีนี้เราเริ่มดูตัว add-on กันดีกว่าสำหรับตัว add-on เนี่ยอยู่ตรงนี้นะผมนะตรงresource pack แล้วก็ behavior pack เนาะตรงนี้จะเป็นจุดที่ add-on จะเข้ามาเนาะอ่ะแต่ก่อนที่จะไปใส่ add-on กันเนี่ยให้เราทำการมาตรงนี้ก่อนตรง experiment ด้านล่างสุดหน่อยป่ะอันที่3อ่ะเห็นป่ะ ไอตรงด้านล่างสุดนี่คืออะไรไอตรงนี้จะเป็นตัว experiment เนาะก็เวลาเราจะใส่พวกตัวเสริมอะไรเข้ามาในเกมเนี่ยเราต้องเปิด experiment ก่อนนะครับก็ทำการเปิดไปเลยให้หมดกดตรงนี้ป่ะ กดตรงไอ้รูปตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นป่ะกดตรงนี้ปุ๊บ โอเคทำการเปิดไปเลยครับผมนะ โอเคก็คลิกเปิดตรงนี้ครับผมนะเลื่อนไปให้หมดเลยเห็นไหม โอเคครับพอเราเปิดตรง experiment เสร็จเนี่ยแมปของเราก็พร้อมในการจะลง add-on เนาะเห็นปะ เปิด experiment ปุ๊บก็ไปที่ behavior pack เลยครับผมนะนี่ตรงนี้ behavior pack นะโอเคทีนี้ก็ทำการหาตัว add-on ของเราเนาะซึ่งตอนนี้ของผมมีหลายตัวผมลงไว้เยอะแล้วให้ทำการหา add-on ของเรา นี่ผมนี้ก็จะเป็น add-on ของผมหน่อยปะตัวนี้นั่นเองเห็นไหมนี่ตัวนี้ โอเคก็จะเป็นรูปแบบหน้าสตีฟ Enderman นะคู่กันแบบนี้เห็นปะโอเคทำการกดตรงนี้ เห็นไหมฮะตรง activate ตรงนี้ผมกดไปปุ๊บ โอเคนะตอนนี้ผมกด activate ไปแล้วโอเคทีนี้เอาเราก็กดตรงนี้ผมปุ๊บ กดตรงนี้นะพอเราตรงกดของคำว่าactivate ตรงนี้ก็มันก็จะขึ้นมานะผมนะถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้เนาะคือตอนแรกเนี่ย add-on เราจะไม่อยู่ตรงนี้เนาะมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่คือ add-on ที่เรายังไม่ลงเนาะเราก็เลื่อนหาดู add-on เราอยู่ไหนแล้วเราก็กด activate ไปมันก็จะเป็นการลง add-on ตรงด้านหลังไป activate โอเคแล้วเราก็พอเรากดเสร็จปุ๊บมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แบบนี้เลยนะผมนะก็แบบเรียบร้อยโอเคก็ลองดูที่ resource pack ต่อปุ๊บซึ่งปกติเนี่ย resource pack มันจะลงให้อัตโนมัติเลยเนาะเห็นปะเวลาเราใส่ behavior pack ปุ๊บเนี่ยตรง resource pack มันจะลงให้เลยก็ไปเรียบร้อยตัว activate มาแล้วโอเคก็เรียบร้อยเนาะผมนะโอเคพอเราลงตัวมีรูปหน้า Steve กับ Enderman ขึ้นแบบนี้ 2 อันทั้ง resource pack และ behavior pack ก็ไปเรียบร้อยเนาะกด create world ไปได้เลยโอเคกด create world ไปครับปุ๊บ โอเคทีนี้ก็เข้าไปใน map ให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคตอนนี้ก็เราก็ทำการเข้ามาในเกมไปเรียบร้อยเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ add-on กันเลยดีกว่าเนาะสำหรับการเริ่มใช้ add-on นะผมนะให้ท่านผู้ชมทำการกดย่อก่อนเนาะถ้าเกิดเป็นแบบแป้นปกติก็ทำการกดย่อเห็นปะให้ทำการกดย่อแบบนี้ก่อนเห็นไหม โอเคก็ซึ่งผมจะกดย่ออย่างนี้เห็นปะกดย่อปุ๊บแล้วทีนี้พอกดให้เรากดย่อค้างไว้นะกดย่อค้างไว้ก่อนเนาะทำการกดกระโดดฮะปุ๊บ เห็นไหมถ้ากดย่อแล้วกดกระโดดแล้วมันมีคำสีเขียวขึ้นแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้เนาะทีนี้ลองคลิกหน้าจอดูหนึ่งครั้งปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะมีหน้า UI แบบนี้ขึ้นมาเนาะลองคลิกดูปุ๊บเห็นไหมผม ก็จะมีหน้าตาของม็อบต่างๆให้เราเลือกมากมายแล้วเราก็ลองเลือกดูเลยจะเป็นตัวไหนก็เลือกไปฮะเห็นปะ คลิกที่หน้าจอเพื่อเป็นการเปลี่ยนเนาะผมจะลองเปลี่ยนให้ดูก่อนมีอะไรบ้างก็มี Skeleton Stray นะผมนะ Wither Skeleton เห็นปะ Creeper ก็มีด้วยโอ้โหแจ๋วเลย Blaze ก็มีนะครับเห็นไหมผมจะลองคลิกดูเยอะๆนะเห็นปะ นี่มีหลายตัวเลยก็ลองดูนะผมนะมีม็อบเยอะแยะมากมายผมลองแปลงได้โอ้โหมี Ghast ด้วยผึ้งก็มีผมนะ แม่มดก็มีโอ้ Axolotl ตัวใหม่เนาะเห็นปะ มีเยอะเลยนะผมนะก็ลองเลือกดูนะผมนะสมมติผมอยากจะเป็นอะไรดีสมมติผมอยากจะเป็น Enderman แล้วกันถ้าสมมติเราอยากจะเป็น Enderman อย่างเงี้ยให้ทำการกดย่อก่อนฮะเห็นปะกดย่อก่อนนะเวลาเราจะแปลงร่างกดย่อแล้วกดกระโดดครับให้กดย่อค้างไว้นะแล้วค่อยกดกระโดดปุ๊บ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมเป็น Enderman แล้วเนาะซึ่งเวลาที่เราเป็น Enderman เนี่ยก็เราร่างกายของเราก็จะมีความสูงขึ้นเนาะ นี่ผมเห็นไหมฮะเราก็จะกลายเป็น Enderman เรียบร้อยแล้วนะผมนะแต่ก็รู้สึกว่า add-on นี้จะวิ่งเร็วนิดนึงเนาะเห็นปะแต่ก็นับว่าเป็น Enderman แบบสมบูรณ์เลยแล้วก็สังเกตว่าเราก็จะมีเป็นตัว teleport ของ Enderman มาด้วยเวลาที่เราถือไอเทมเนี้ยเห็นปะไอเทม Enderman ใช่ไหมแล้วเราคลิกไปที่พื้นนะดูเห็นปะเราจะ warp ได้เหมือน Enderman เลยนะผมได้ไหมนี่ warp ได้รัวๆแบบนี้เลยนะผมนะก็จะกลายว่าเรากลายเป็น Enderman เรียบร้อยเนาะ ซึ่งเลือดของเราเนี่ยก็จะเท่า Enderman ด้วยนะผมนะก็สามารถไป เล่นแกล้งเพื่อนได้ผมนะโอเคเราลองไปม็อบอื่นกันบ้างส่วนวิธีการที่เราจะกลับคืนร่างเดิมผมก็ไม่ยากเลยเนาะก็ทำการกดย่อแล้วกดกระโดดเนาะปุ๊บเห็นไหมฮะแล้วกดคลิกปุ๊บอย่างนี้โอเคซึ่งถ้าเกิดมันขึ้นชื่อตัวเราแบบนี้ก็ทำการกดย่อกดกระโดดเลยปุ๊บ เราก็จะกลับคืนร่างเดิมผมแบบนี้เลยเห็นไหมเราก็จะคืนร่างเดิมไปแล้วทีนี้จะเป็นม็อบอื่นก็ทำเหมือนเดิมครับกดย่อค้างไว้กระโดดปุ๊บกดคลิกหน้าจอหนึ่งครั้งทีนี้อยากเป็นอะไรก็เลือกเลยครับ โอเคเป็นอะไรดีรอบนี้ผมจะลองเป็น เจ้า เป็นอะไรครับเป็นเจ้า Wither Skeleton แล้วกันเนาะกดกระโดดแล้วกดเนี่ยกดย่อกดกระโดดเนาะปุ๊บ เราก็จะแปลงร่างเป็น Wither Skeleton เรียบร้อยเนาะ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Wither Skeleton เนี่ยมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตในนรกใช่ไหมฮะเราก็จะมีสถานะกันไฟด้วยทีนี้เวลาโดนลาวาโดนอะไรเราก็จะไม่มี damage จากไฟแล้วเนาะทีนี้เราก็ยังจะมีดาบหินที่ติดตัวเราตลอดกาลด้วยเนาะไว้ใช้ในการโจมตีและอีกอย่างนึงนะผมนะเวลาเราตีเนี่ยสิ่งมีชีวิตของเราที่เราตีจะมีการติดพิษด้วยเนาะเห็นปะ เห็นไหมฮะ นี่ผมนะสังเกตว่าไอ้ mod เนี่ยทำสมจริงมากเนาะเห็นปะติดพิษละลองตีวัวสิปึ๊บปึ๊บเห็นไหม วัวก็จะติดพิษ Wither หมดเลยเนาะเพราะว่าเจ้า Wither ตัวนี้มันจะตีติดพิษเนาะเห็นไหม นี่ Villager ก็จะติดพิษแบบนี้เนาะเห็นปะสมจริงมากนะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาแปลงเป็นสิ่งมีชีวิตน่าสนใจตัวอื่นกันต่อดีกว่าเนาะเป็นอะไรดีครับโอเคผมก็จะลองเป็นเจ้าตัว skeleton แล้วกันเนาะว่ามันยิงธนูได้จริงหรือเปล่าลองขอเข้าไปที่ร่มๆก่อนนะเดี๋ยวไหม้ไฟอีกเพียงการกดย่อกระโดดปุ๊บ การ skeleton แล้วโอ้โหนี่เห็นไหมถ้าเราออกมาโดนแดดเราก็จะไหม้ไฟเนาะเพราะฉะนั้นเราขอไปอยู่ในแดดร่มๆดีกว่า นี่ลองยิงวัวสิปุ๊บ นี่ผมยิงได้เนาะยิงได้แบบกระสุนไม่หมดเลยเนาะเห็นปะยิงได้ตามใจที่เราต้องการเลยเห็นไหมปุ๊บ ก็สามารถยิงได้เลยนะผมนะมีธนูแบบไม่วันหมดสามารถยิงได้นะฮะงั้นเรามาดูเจ้า skeleton น้ำแข็งกันบ้างดีกว่าว่ามันจะยิงแล้วติดพิษหรือเปล่า ตัวไหนตัวไหนนี่ตัวนี้นะผมนะกดย่อกระโดดปุ๊บ โอเคทีนี้เราลองยิงซิว่าจะติด slowness ไหม ปุ๊บเห็นไหมฮะมีสาร slowness ด้วยเหมือนกับเจ้าตัว skeleton จริงๆเลยนะฮะ โอ้โหสักพวกมันนี้นี่ไหม้ไฟดีจังเลยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะเห็นไหม villager เนี่ยติด slowness ไปเรียบร้อยเห็นปะ ติด slowness เห็นไหมฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็เรียกว่า mod เนี่ยผมก็ทำการเก็บรายละเอียดต่างๆของเจ้าพวก monster กับสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่นะผมนะ งั้นเราลองมาแปลงเป็นmonster แปลกๆใหม่ๆกันบ้างดีกว่าเช่นอะไรดีครับจะลองเป็นตัวบินได้บ้างแล้วกันเนาะ นี่ผมนะผมเจอ ghast และทำการ กดย่อแล้วก็กระโดดเนาะกดย่อแล้วก็กระโดดครับกดย่อค้างไว้กระโดดปุ๊บ ตอนนี้ผมเป็นเจ้า ghast แล้วผมนะก็จะสามารถบินได้เนาะเห็นปะ บินได้ผมนะแล้วก็สังเกตว่าในมือเรามีอะไรมือเรามีนี่มาแล้วสังเกตที่หน้าตาเจ้าตัว ghast นะโอ้โหท่านผู้ชมดูนะตัวมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยเนาะเห็นปะ ใหญ่ไหมฮะโอ้โหใหญ่ใช้ได้เนาะเห็นปะโอเคลองยิงเจ้าตัวนี้ดีกว่าไอ้เวลาเราถือไอ้ fireball เนี่ยหน้าตาของตัว ghast จะแบบด้วยนะเห็นปะปุ๊บเป็นไงฮะ สเกล mod นี่โคตรจะสมจริงเนาะเห็นปะเวลาเราเนี่ยถือปุ๊บหน้าตาเปลี่ยนไปด้วยปะเดี๋ยวเรามาลองยิงกันนี่ดีกว่าโอเคฮะผมจะลองยิงเจ้า fireball ดูนะปุ๊บ ว้าวเป็นไงฮะยิงได้เหมือนเจ้า ghast จริงๆเลยเนาะเห็นปะก็จะยิงได้แบบ infinity เลยเพราะว่าเราเป็น ghast แล้วเราก็สามารถยิงได้แบบตามใจชอบเราเลยปะ สามารถเผาบ้านทำลายป่าได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ้งปุ้ง งั้นผมจะลองแปลงเป็นมอนตัวอื่นบ้างแล้วกันก็จะเอาเป็นเจ้าตัว Blaze แล้วกันเนาะก็เป็นอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่อยู่ใน Nether นะฮะโอเคเราลองไปแปลงเป็น Blaze กันบ้างผมนะปุ๊บว้าวก็จะได้กลายเป็น Blaze ตัวนี้มาไหมโหดูแอนิเมชันนะท่านผู้ชมเห็นแอนิเมชันปะ เวลาที่เราวิ่งเนี่ยมันจะแบบไอเนี่ยไออะไรขาของมันจะวนอยู่รอบตัวเนาะโอ้โหโคตรเจ๋งอะ mod นี้เจ๋งจริงๆนะแบบลองบินดูซิลองยิง fireball ดิถ้ายิงได้เหมือนกันเนาะเห็นปะ ก็ยิงได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นไงครับโคตรสมจริงคือเจ้าตัว Blaze เนี่ยมันจะยิงแบบไม่ค่อยมีแรงระเบิดเท่าไหร่จะยิงเหมือนไฟแทนเห็นปะ โอ้โหโคตรเจ๋งนะผม mod นี้นี่ปึ๊บตัวโดนไปเลยนี่ไงนี่ไงล่ะเห็นไหมก็ลองไปโหลดเล่นกันดูได้เนาะเดี๋ยวผมจะลองแปลงเป็นอีกสักสิ่งมีชีวิตหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันเนาะก่อนจะปิดคลิปนี้สำหรับสิ่งมีชีวิตสุดท้ายผมจะแปลงให้ดูนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว iron golem แล้วกันเนาะโอเคลองแปลงดูสิฮะโอเคครับเรามาลองไปแปลงเป็น iron golem ดูบ้างปึ๊บ โอ้โหเป็นไงฮะดูมีความตัวใหญ่มากขึ้นเนาะทีนี้เราลองมาตี villager ดูซิว่ามันจะเป็นไงบ้างปึ๊บ ว้าว เห็นไหมฮะมีความสมจริงครับผมนะคือเวลาตีจะมีแบบเอฟเฟกต์กระเด็นนิดหน่อยปะเดี๋ยวเราตัวนี้อึดน้อยไปเดี๋ยวไปตีตัวหนึ่ง ปุ๊บเห็นไหมฮะจะมีความตีกระเด็นนะครับ นี่เป็นไงนี่ไงล่ะเห็นไหม เราตีหมูสิปุ๊บนี่ไปครับ นี่เห็นไหมฮะ เวลาตีเนี่ยมันจะกระเด็นด้วยนะผมนะปะโว้กระเด็นไปนู่นเลยปะมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบเหมือนตอนที่เรา golem ตีอะฮะเห็นไหม มันจะแบบสิ่งมีชีวิตมันจะปลิวด้วยนะผมนะเราลองไปดูเลือด Iron Golem กันบ้างสิ สำหรับเลือดของ Iron Golem ก็โอ้โหอึดพอสมควรเลยเนาะก็ประมาณ50หัวใจเนาะก็เท่ากับ Iron Golem ตัวจริงนั่นแหละฮะเฮ้ยผมคิดอะไรดีๆออกฮะ โอ้ยท่านผู้ชมจะมาลองดูนะว่าไอ้ Iron Golem แบบที่แปลงร่างกับ Iron Golem ของจริงใครจะชนะนะผมมาลองดูกันดีกว่าปุ๊บ ลองดูฮะนี่ไงล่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 ะตีกระเด็นสดๆเลยนะฮะ นี่มาเลยมาเลย แถมให้แถมให้ ไงล่ะ ประมาณนี้เลยนะผมนะอ๋อแล้วก็ปิดก่อนจะปิดคลิปนี้ผมแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเนาะ สิ่งที่ผมพูดถึงก็จะเป็นเจ้าตัว creeper เนาะสิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็แบบโอ้โหจะเป็นตัวนี้ก็กดแปลงร่างเลยปุ๊บเห็นไหม นี่ลองระเบิดดูนะผมนะวิธีการระเบิดก็ทำการถือไอเทมนี้เห็นปะแล้วกดค้างครับผมปึ้มเห็นไหมฮะเราก็จะระเบิดแล้วก็หลุดจากร่าง creeper ทันทีเลยเป็นไงเจ๋งปะงั้นมาลองระเบิดเราก็เลยใน survival กันดูกดค้างบึ้ม เราก็จะหลุดออกจากร่างทันทีนะผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคผมขออธิบายเรื่องการแปลงร่างใน Survival นิดนึงเนาะสำหรับการแปลงร่างใน Survival เนี่ยก็ทำเหมือนกันเลยครับแต่แค่ว่า monster หรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยจะไม่ได้เยอะเท่าในโหมด Creative เนาะคือในโหมด Creative เนี่ยมันจะมีให้ทุกอย่างเลยแต่ถ้าจะเป็นใน Survival เนี่ยมันจะมีเฉพาะม็อบที่เราเคยสู้มาแล้วหรือว่าเคยฆ่ามาแล้วนั่นเองนะฮะโอเคผมขอเลือกเป็นคนก่อนปุ๊บใช่ไหมสมมติผมอยากจะได้อะไรครับได้ซอมบี้ใช่ไหมผมก็วางซอมบี้ออกมาแล้วก็ฆ่าซอมบี้ฮะ เลยนะ ปุ๊บเห็นไหมเรากดย่อใหม่ปุ๊บกระโดดคลิก ทีนี้ซอมบี้ไหมครับซอมบี้ก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วผมนะอันนี้ผมเกือบลืมบอกเนาะเห็นปะโอเคก็อยากจะได้มอนอะไรก็ต้องฆ่ามอนตัวนั้นก่อนเนาะเห็นปะเดี๋ยวลอง Wither Skeleton สิ ก็ฆ่า Wither Skeleton ฮะโอเคลองกดเปิดดูปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมฮะ Wither Skeleton ก็จะเข้ามาแล้วเนาะก็อยากจะได้สิ่งมีชีวิตตัวไหนก็ฆ่าสิ่งมีชีวิตนั้นให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ปุ๊บฆ่าแกะทีนี้เราก็จะแปลงเป็นแกะได้นะผม เห็นปะเห็นนะ นี่ครับผมนะก็แปลงเป็นแกะได้เรียบร้อยเนาะนี่ก็จะเป็นใน survival เผื่อใครแบบจะไปใส่เล่นใน survival เนี่ยก็ต้องไปฆ่าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นก่อนนะถึงจะสามารถแปลงร่างได้ก็แค่นี้แหละครับ โอเคก็สคลิปนี้ก็ยังกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยแล้วก็เป็นการสอนแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วก็ม็อบต่างๆที่ก็เจ๋งดีนะผมนะก็ลองไป โหลดใช้นอนกันดูก็สามารถไปแกล้งเพื่อนได้หรือว่าเอาไปใช้เล่นชีวิตรอดหรืออะไรก็ได้ก็แต่แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการรีเวทออนโอเคก็แบบสำหรับใครชอบเล่น survival อย่างเงี้ยก็ลองไปฆ่าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นก่อนก็สามารถแปลงได้หมดเลยนะฮะแล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ